กดเลยนะ
กดเลย
เริ่มเลยออฟคิงก็
เฮ้ยลิงสมัย
ลิงตีกันเลยยังไง
ไป เฮ้ยยังไม่ได้ทอย
พบกับลิงสแมัปะทะลิงลพบุรี
17
โอเค
โอเค
14
14พี่เริ่มก่อน
Not problem นะ
ชาร์จ2 gauge
โอเค problem ละ
พร้อมนะ
เออ
turn จั่ว ชาร์จ จั่ว บัดดี้คอสกิคางิ
โอเค
บัดดี้กิฟ
มันยังเร็ว
เช่ คอหัวเล็กคาบุโตะ
อืม
Attack Phase 2คีผู้เล่น Final จบ turn
แต่หนึ่งเกตบึ้มมอนไซส์สองบึ้มนี้คาบุโตะ
โอเค
ทำอะไรไหม
ไม่ทำ ทำไม่ได้ มี penetrate โต
แอทเฟก
เข้ามา
ลิงก์ตีกลาง
ยังคงอยู่
อันนี้เทสสองขีด
ก็จะเข้าเป็น9
จบเทิร์น
stand จั่ว ชาร์จ จั่ว ยืน6คอขวา skill 1 gauge ได้ 3,000 double attack
จบเทิร์นรีไทาย
จบ turn ตาย บังคับทำลายคนนี้ Attack Phase 6,000 กลาง stand double
กลางซะด้วย
5,000 ข้าง 2คีผู้เล่น จบ turn ตาย
เริ่มเทิร์นจั่ว <laughs> ชาร์จจั่ว
เกมพี่ดี เกมพี่ดี
เอาเลย
แอทเฟก
เข้ามา ยังคงอยู่บนสนาม
ไฟนอลเฟสแล้วจบเทิร์นนะ
จั่ว ชาร์จ จั่ว คาบุโตะ sorry ไม่กระจาย Attack Phase คาบุโตะ 2,000 2คีผู้เล่น Final จบ turn เกมวะ มีแค่เนี้ย
ก็ตีผ่านตีผ่านไง
สวมใส่ไอเทมครับ เดินลมปานถ้าใส่ไอเทมอยู่ฮิวสี่ทำอะไรไหมครับ
เอาเลย ถ้าติดตั้งนายก็ไปแล้วแหละใบนั้นน่ะ
จ่ายสองเกตบึ้มมอนดีเฟนส์5,000ต่ำกว่าครับ
คนไหน
ทุกใบเลย
ทุกใบ ทิ้งมือยังคงอยู่
แอทเฟสนะ
เข้ามา
สองคีย์กัน
ยกเลิกการโจมตี
จบเลยนะครับ
stand จั่ว ชาร์จ จั่ว วิชาระเบิดสู่นรกภูมิ
โอ้
เอาสั่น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  สูงไปเปล่า
บัดดี้เฮล ทำอะไรไหม
อะไรฮะ
จั่ว2ใบ วิชาระเบิดสู่นรกภูมิ
ตั้งขนาดนี้นึกว่าเล่นยูกิ
ก็คือลงไซส์2ไซส์1ปุ๊บก็
ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้าง
ไม่รู้
คอกาโร่ skill จ่าย1 gauge ได้ double attack
เอาอีกใบไหมยัดไส้3ด้วย
attack ขึ้น
ครบเลย
<laughs> 2 คีผู้เล่น2 คี
จัสไซส์ 99ครับ
double จบ turn ตาย
เคอ
โอ้
แต่ในเกตจุดสองห้า
เอาเลย
ไปกันเลย
เดินลมปานฮิว3ฮะ
เอาเลย
แค่ยิง2 เลือดเอง
จ่าย2 เกตทิ้งมือ1ครับทำลายเวทมนต์เซตใบหนึ่งครับ
เย้ย
ใบนี้ฮะ
อ่ะ เกตหนึ่ง
อุ้ย
แอคเฟสฮะ
เข้ามา
3,000กลาง
ยังคงอยู่
เอ้ย
ไฟนอลเฟสจบเพื่อน
stand จั่ว
ฉันยังคงอยู่
ชาร์จจั่ว
ฉันยังคงอยู่
attack phase 2 คีผู้เล่น
ยกเลิกการโจมตีฮะ
เชิญ final จบ turn
วันนี้ไฟนิวได้โดยเฉลี่ย
เออ หลาย turn เข้ามา
แอคเฟสครับ
จิ้มไหม
เข้ามา
จิ้มไหม
ยังคงอยู่
โอ้ยังคงอยู่
ไฟนอลเฟสแล้วจบเทิร์นเลย
ฉันยังไม่ตาย
จั่ว
นี่ไง
ฉันยังคงหายใจ
ยืนอยู่บนอยู่ช่องกลางแล้วพูดว่า
ชาร์จจั่ว
Nano Machine Son
Nano Machine ของ แท้
attack phase 2 คีผู้เล่น final ติดตั้งค่ายกลสังหาร
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยติดอะไรติดอะไร
ติดอะไรครับบัตรประชาชนหรือยังไง
ติดอะไรครับ
บัตรประชาชน
ใบขับขี่
อ๋อ
ไม่ไป
กาโอมันจะรู้ไหมว่าที่กูเซตอยู่มันเป็นใบขับขี่
เปิดขึ้นมาใบขับขี่ของฉัน
เดี๋ยวนะ ใส่อะไรดีวะ
เอาละครับอย่างนี้
อยากคลาสสิก
ถ้าใส่ในนี้เดี๋ยวเขารู้ ใส่นี่ดีกว่า
เย้ย
เพราะเขายังไม่รู้ว่าในกองฉันมีอะไรออกไปแล้วบ้าง
งั้นขอดู drop นะฮะ
ดูไปเลย
เออผมดูดอก
ไอ้เหี้ยคลาสสิกจัดไอ้สัตว์คิดถึงจังเลยนี่สิวะวันที่ไฟที่กูรู้จัก
นี่สิ
ไม่เหมือนอะไรไม่รู้เธอเดี๋ยวโป่งกูตายเลย
เอ้ย เดี๋ยวนะ มือกี่ใบ
ไม่เหมือนอะไรไม่รู้เอะอะรอยอน
มือเหลือหนึ่ง
มือเหลือหนึ่ง
ทีรอยอนทีรอยอนทีรอยอนอยู่นั่นแหละ
มือเหลือหนึ่งเกตหนึ่ง
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มตีห้าขี้ไม้ตาย
ดูลมหน่อย
เออาร์เคออสร้อยเลือดไม่เอาแล้วพอแล้วเหนื่อย
เดี๋ยวพากันเด็ดมาว่าวิชานอกรีร้อยเนตอมตะ
พอแล้วนะ ใครเอาเด็ก
โอเคเก็ตละ
100ใบมานี่กู ไม่เล่นละ
เลิกเล่นเลิกคุย
ต้องอันเนี้ยแหละ
ใบนั้นแหละ
จบ turn
งั้นผมขอดู drop หน่อย
เอาไปดิ
อ้าวไม่บอก
อยากดูก็ดู เพราะว่านายเหลือมือใบเดียวแหละ
เดี๋ยวมีสองแล้วพี่
มือนะ
อย่างน้อยมันก็มีสอง
มือนายใบเดียวจะทำอะไรได้
อะไรหายไปนะ
อะไรหายไปนะ
เล่นเกมจับผิดภาพ
เริ่ม turn จั่ว attack phase
เข้ามา
3,000
ไป
จบ turn
เทิร์นจั่ว
รอบนี้ไม่อยู่แล้ว
ไม่ชาร์จ attack phase final ผ่าน
อะไรวะ
บอกแล้วจิ้มทุกวันทุกวันเลย นี่สนุกจัดเลยนี่ดูวะความเขาก็สิ่งที่รู้จัก
เกตหนึ่ง
ไม่มี
เฮ้ย
attack phase ครับ
เข้ามา
หนึ่งคี
เหลือ8
ไม่กดนี่เหรอ
เออ
มันไม่ได้ไซส์ดีกว่ามันได้
เดี๋ยวไปแล้วไป
สองคีฮะ
เกรดดีกว่า
2 gauge ทำลาย
ได้
item
เย้ย
เย้ย
โอ้ย
final phase จบไปแล้ว
เอ้ย
เป็นจั่ว ชาร์จจั่ว ไม่ Attack Final ผ่าน
บอดโล่งๆเลยโล่ง
ไอ้เหี้ยจ้องหน้าแล้วไอ้สัตว์เกี่ยวกับจ้องหน้าแล้ว
เกมการ์ดจั่วผ่านจังหวะนี้
เราไม่นับ item ละ item กูโดนระเบิดไปยันแล้ววะ
จนระเบิด
ๆหอกหักไปกี่เล่มแล้ว
เหมือนจะพยายามหา item
ไม่นะรุ่นพี่โลกา
ชุบเอาหลุมหนึ่งไปขึ้นมือครับ
เชิญ
เกมไม่พอ
มันจะมีอะไรแต่ก็ไม่มีอะไร
เกมไม่พอยิงไม่ได้
จ่ายสอง gauge เอามัน
เกรด2
อ่า
บึ้ม
โอเค
ทำลายยิง2
เอ้ยเหลือหนึ่ง
นี้มันจะลงไม่ได้
เอาแล้ว เอาไงครับ
Attack phase หนึ่งคี
เอ๊ะ
โอเค
จั่ว
วัดมือแล้วจังหวะนี้
ชาร์จจั่ว buddy call skill ครั้งนี้
เรียบร้อย
โอ้
<laughs> เรียบร้อย
Nano Machine Son
จ่าย2 gauge จั่ว2ใบ
หยิบไอ้นั่นยังหยิบแล้วยัง
หยิบแล้วหยิบแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หยิบแล้วเนาะ
ลืม
โอ้โห
คันช่องวาลีชาร์จ 3 gauge
โอ้โห
โอ้
ไอ้เฮียไม่จั่ว
เขากลับมาตั้งบอร์ดว่ะ
ไม่จั่วเป็นบับเบิ้ลแมนไอ้เฮีย
โอ้โห
พลาด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เจไม่จบบับเบิ้ลแมนเลย
จั่วบับเบิ้ลแมนไม่เป็นการจั่วการจั่ว
ไอ้เหี้ย บับเบิ้ลแมน
Attack phase
มาเลย
2คีย์ผู้เล่น
รับแล้ว
ตายเลยสำหรับเกมแรก
ไอ้เหี้ยบับเบิ้ลแมน
โอ้ลืม
บับเบิ้ลแมน
บับเบิ้ลแมนเกิน
ซ้อมมาอย่างดี
ไม่เอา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 ช่างแม่งเอา
ลืมไปว่าตัวเอง
จั่วสกิ
เกมเดียว
ระเบิดไซส์หนึ่งไปแล้วมันก็ต้องเหลือไซส์สองใช่ไหม
ลไอ้เหี้ยรับสกิลเสร็จไอ้มาจั่วที่การจั่วอีกทีอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย
กล้องมันสายไงจะได้แบบ
ไอ้สนุกดีว่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เริ่ม turn
นี่แหละบัดดี้ไฟที่คุ้นเคย
ไอ้เหี้ยสนุกจัดเลย
ผมรอพี่กายกลับมาอยู่นะครับ
นี่แหละบัดดี้ไฟเรารู้จัก
เออนี่ดีว่ะเหี้ยเขา
เชิญ
กินเก่าๆเนี่ย
กินอายเก่าๆที่ไม่ได้กินมานาน
ชาร์จหนึ่งดอก
บัดดี้ไฟโอเวอร์ไดมันอะไรไม่รู้มีแต่ปีศาจ
ไม่ใช่ว่าแม่งมีโล่จะปาแม่งไม่ได้ปาโดนห้ามเคาน์เตอร์เหี้ยสมัยเนี้ย
เราจะมีโล่ไปทำไม
ใส่สอง gauge สวมใส่เทียมครับ
โล่เดี๋ยวนี้ไม่ใส่กันแล้ว
เชิญ
หอบมีประหลาด
เราจะพกโล่ไปทำไมถ้าเขาไม่ห้ามซีซีห้ามเคาน์เตอร์
attack phase ครับสองคีย์ผู้เล่นครับ
วิชารับดาบด้วยมือเปล่า
กัน ATK
จั่วหนึ่งครับ เพราะนั้นเสร็จแล้วก็จบ turn เลย
ยังคันช่องวาลี
เย้ย
โอเค
ตัดเวทอ๋อไม่มี
ไม่มีผ่าน
แกไม่รอดแน่มูจารตี้
เป็นจั่ว
แกไม่รอดแน่
ชาร์จ จั่ว
แกไม่รอดแน่ดูเอาแฟก
เซเม สกิลมีดีไหมไม่นะ เผ่าวิปลาสมีเพนในที่อย่าลืม
มีเพน
นี่ก่อนวิชาระเบิดสุนรกภูมิ
โอ้โห นรกกระภูมิเลย
มันคืออะไรถ้าคอมอนปะ
ภาคนี้คนแรกคนเริ่มคนแรกยังได้จั่ว
ถ้าเขาคอมอนเราสามารถแสดง
คอมอนถ้าถูกไซส์ก็ยิง
ภาคนี้คนเริ่มคนแรกยังได้จั่วปะเนี่ย
อะไรนะ
คอ
คนแรกคนเริ่มคนแรกได้จั่ว
ได้โจทย์แล้วพี่ได้โจทย์แล้ว
ได้โจทย์ได้โจทย์เพราะมันเป็นกฎใหม่
อ๋อ สกิลจ่าย1 gauge ได้ double attack
ไม่เหมือนภาคแรก edition เก่า
แม่
attack phase 2คีย์ผู้เล่น
ยกเลิกการโจมตี
2คีย์ผู้เล่น2คีย์ผู้เล่น
ยกเลิกการโจมตี
ผ่าน ตาย
ลืมตัวเอง
โอ้ตัวนี้ไม่ double เหรอตัวไหนไม่รู้
ตัวนี้ จ่าย1 gauge บวก 3,000 ได้ double แต่ว่าจบ turn จะตาย ถ้ากดเทค
เพชรเปิดอกสู้อ่ะ
เปิดอกคุยกันจังหวะนี้
เปิดโอกกับกายเวอร์
เกรดศูนย์
อันนั้นเปิดอก
เฮ้ย
ถ้าเดาถูกก็บ๊ายบายละ
เกรดหนึ่ง
ไอ้เฮ่ อีอี
บัดดี้คอ
เชิญ
เอาเรือดีกว่า
แอทเฟส
เข้ามา
ลิงก์ตีกลาง5ขีด
โอ้โห
1 gauge ยกเลิกตี
เฮ้ย อ๋อ
ไฟนอลเฟสจบเลยเนี่ย
จั่ว
ตีโดยไม่ลิงป่ะหรือว่ายกเฉย
มันกด
ไม่แค่ยกเลิก
ก็
ใจหนึ่งเกต
ตี
โอเค
ยกเลิก
แค่เขาตีพี่จ่ายหนึ่งกียกเลิกแม่งเลย
ชาร์จ
สบายเลย
จั่ว
ไม่ใช่ย้ายเป้าแต่เป็นยกเลิกอย่างนั้นเลย
วิชาระเบิดสุนรกภูมิ
เย็ดแค่
พี่เพชรอยากทำอะไรก็ทำเลยพี่
มือเหลือสองใบ
เกาโด1 gauge ได้ double
Double attack
attack phase ตีข้าง
เคาน์เตอร์ทำอะไรไหม
ไม่ทำ
ได้ counter attack
บวกเดฟ5,000แล้วก็เคาน์เตอร์แท็กคือจบเทิร์น
โอเคตาย
ตาย บึม ผ่าน
บึ้มมาบึ้มกลับไม่โกง แกไม่รอดแน่
คนอีสาน
ด้วย
แอทเฟสลิงก์ตี
1 2 3
ไปทำอะไรไหมครับ
เชิญ
ไฟนอลเฟส
จั่วชาร์จจั่ว buddy call สกิคังเงะ
อือหือ
buddy gift
บับเบิ้ลแมน
call โคเล็กคาบุโตะคุมะ attack phase 2,000 ข้าง2คีย์ผู้เล่น ผ่าน turn
ซีเนี่ยกินของเผ็ด
เดือดกันจะจัด
เผ็ดจัดจ้าน
แหลกหมัดต่อหมัดนี่หว่า
เดินลมปลานะครับฮิวสี่
ไปชูอยู่ไหน
ต้องคู่แข่งต้องอีฝ่ายเอาไอเทมตีครับ
สวมไอเทม
แม่อดเลย
สายฟ้าพิฆาตทับใจ2เกต
บึ้ม
ทำลาย5,000
ยังคงอยู่บนสนามฮิว1 damage
จุด
แอทเฟสครับ
เย้ย
เข้ามา
ตี
ตาย
5,000
มือเพชรหมดแล้ว
เอาวะ
ตอนเนี้ยจ้องหน้ากันแล้วพวกมึงอะ
2ขีด
เอาละ
เอาแล้วเอาแล้ว
จะ
เกมการจ้องหน้า
เกมการประกาศอีกแล้ว
บับเบิ้ลแมนหรือไม่
ไม่ชาร์จ Attack Phase Final ผ่าน
เอ้ย
จั่วอะไรกันล่ะ
บับเบิลแมน
เกมการจ้องหน้า
แอคแคฟเฟ่
จังกี้
วิชาแทนกาย
เอ้ย ยังเขายังอยู่
หอกแรงจิ้มทุกวันทุกวัน
ไม่ชาร์จ จั่วสอง
โอ้บับเบิ้ลแมน
บับเบิลแมน
คอ
อยากบับเบิ้ลแมนจริง
เอาไงฮัฟ
ยังไงครับ
เอาไงฮัฟ
คอนี่ Attack Phase 3 คีผู้เล่น จบ turn
เอาละระหว่างศึก3กับ1
ชาร์จฮิวจั่ว
ไอ้จาสตีนี่มัน
ศึก3กับ2ใช่
หิว
ไอ้นินจาสตีนี่3คีเลย
นินจาจอมทำลายสแลชชิงอชูรา
แอคเฟสครับ
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้มัน
ตีนี้ครับ
เท่าไหร่
ไอ้ตัวมันคอ3ด้วย
อุ้ยเทียบ
2คีย์ผู้เล่นครับ
กันช่องวาลี
ไฟนอลเฟสจบ
ปกติระเบิด
ไม่อันนั้นมันระเบิด
อะไรนะ
ไอ้สแลชชิงอซูรา
น่าจะ
ระเบิดระบอดปะ
ไม่ชัวร์นะ
ทิ้งมือหมดใจหนึ่งเลือด
คอชิเดน Attack Phase ชิเดนตีข้าง final จบ turn
ชีเดนดื้อ มันต้องมีอะไรแน่
ขนาดนี้เลย
คอเกต2ครับ
เอาเลย
เฮ้ย
อุ้ยเอาแล้ว
มาแล้ว
เซตอะไรกันแน่
เซิงละ
แอคเฟสครับ
เข้ามา
ลิงตี4คีย์ครับ
ตาย
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ย
ว่า
เฮ้ย
อยู่
บับเบิลแมนก็ไม่ช่วยว่ะ
มันจั่วไม่ได้บัดดี้ปะไม่เห็นบัดดี้เลย
ใช่บัดดี้หายพี่บัดดี้หายแล้วก็การ์ดโจก็หายด้วย
หายไปเลย
ไม่เมื่อกี้จะจั่วแต่ว่าไม่ทำ
ไม่บอก
ไม่รู้มีแต่คนที่ซ้อมเท่านั้นที่จะรู้
ไอ้ดาบแผ่นแรกก็มีแค่ดาบที่มันต้องถอดโซ่ไปเลยใช่ปะไอ้ดาบเขียว
ไอ้สองตัว
ดาบเขียวกับเลื่อยแม่งอ่ะ
แล้วก็มีดาบยังลิงงู
เชิญฮะ
ดาบคาตาน่ามันงูใช่ไหมแหละ
ใช่
มันจะมีดาบสองแบบแบบที่ไม่ถูกทำลายแต่อีกแบบหนึ่งต้องจ่ายอะไรสักอย่างทิ้งมือจะถูกทำลาย
มันเปลืองแบบดาบเปลืองใส่ดาบ
2คีย์5,000มีเพนแล้วก็จบเทิร์นทิ้งมือหนึ่ง
คอเซเม skill เซเมคว่ำหน้าหลัง6,000
โอ้โห กาก้ากาตนะไอ้เหี้ย
คอชิเดน skill ชิเดนเอ้ยเดี๋ยว
ไซเบอร์อะไรสิไหม
เดี๋ยว
ไซเบอร์
เชี่ยกูยังจำชื่อท่าได้อยู่เลยอ่ะ
skill ชิเดนทิ้งวิชานินจาตัว2ใบ
ไซเบอร์อะไรสิ
ทำลายนินจา
คัมภีร์
กัด1 life
สูตรลับก๋วยเตี๋ยว
เอาวิชานินจา1ใบเข้า
ก๋วยเตี๋ยว
สูตรลับของเตี๋ย
คอ
เตี๋ยได้
หัวเหล็ก
น้ำซุปสูตร
Attack Phase 2คีย์ผู้เล่น
สูตรลับของเตี๋ย
เริ่มเทิร์นจั่ว ชาร์จแอนดอ
สูตรลับของเตี๋ย
นี่เรียกอาจารย์ ส่งให้อาจารย์หน่อยอาจารย์
ชาร์จฮิวจั่วทำไม
เชิญ
อาจารย์น่าจะขาดแค่ออเดอร์มิติอาร์ฮะเดี๋ยวผมไปกรุงเทพเดี๋ยวผมฮิวมาให้เดี๋ยวนึง เล่มมันไม่เกิน400ครับ350ประมาณนั้น
เจ็บ200.2
เอาเลย
เออรอบนี้เขาได้ใช้เอนเชียแล้ว สองตาไม่ใช้สไป
ไม่ใช้
ใช้อยู่
ใช้ทิวจั่วไง
ใช้จั่ว
เมชาฮิวจบไปเดียว
ทำไมเอียงคออย่างนี้คือไงวะ
เอียงคอเครียดเลย
คิดอยู่ไปท่าไหนดีวะ
เอาซ่อมเฉาะอีกรอบไหม
ไม่ได้ของ
จิ้ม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 
เล่นจิ้ม
เชิญ
สกิลครับโดดถูกโดดฮิวหนึ่ง
บูไฟ
ขอโซยิงนี่ครับ ทำได้ไหม
เชิญ
เป็นข้อคืออะไรวะ อ๋อ โอเคธรรมชาติใช่ไหม ก็มีที่ไว้ที่เหรอ
เชิญ
เอาหนึ่งใบขึ้นมือ
เทคติดชื่อวันเปอร์ป่ะ
ไม่
ติดเปอร์แค่ฮิว
คือมันแค่เอามือให้
มันจะได้ไม่ต้องหิวเพิ่ม
ขอโซยิงกลาง
ยิงเรื่อยๆเลย
ไอ้ถ้าเฟด สองที่กลางครับ
วิชาแทนกลาง
ไปนั่นเปิดก็จบเทิร์น
ชาร์จ จั่ว หนึ่งสองกัดหนึ่งไว้ วิชานินจาหนึ่งใบเข้า จั่ว
อันนี้นะ
อือฮึ Attack Phase Final ผ่าน
สแตนด์
จาก อะไรว่านึกว่าจะแบบเล่มละใบหนึ่งวิชานินจาอันนี้สองใบมีสองเล่มเลย
ก็ยัดเรื่อย
ยัดเจ๋อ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 
ถ้าโดนบึ้มปุ๊บก็หนังชีวิตนะ
กับใบบ้า
ไอ้ถ้าเฟดนะ
ๆเข้ามา
สองคลิปเลย
พวกมึงไม่เอ้ยหนึ่งเกตหรือเปล่า
ยกเลิกตี
ไฟนอลเฟด
ยกเลิกกันจุกติ
เทิร์นจั่ว
เป็นไงพี่การรู้สึกอยากเล่นมา
ชาร์จ จั่ว
กินไอที่นายคิดถึง
กินไอสมัยเก่าโล่มก่อนฟ้า
คอ
โลกเหมือนเขียว
กัดหนึ่งไลท์สกิลของอันนี้นะ
ปลาแต่โล่เลยไม่รู้
เข้า จั่ว โอเค Attack Phase 6,000ตีกลาง แล้วก็ final ติดตั้งใครกด
มาแล้วครับ ตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้ว
นายเข้าในอยู่ในอาณาเขตของฉันแล้ว
มันกลางอาณาเขตแบบย่อนี่หว่า
กระบวนท่ารับอสูร
เปิดไปแล้วนะ
เช็คของใน
ขอเช็คดอกน้อย
ขอเช็คดอกหน่อย
แต่เจ้าไม่เช็คตอนแรกอ่ะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอีกใบ
ฉันเห็น
เออ
ฉันเห็น
ไอซี่แด้
นั่นคือจั่ว
เข้ามา ยืน4,000
ชาร์จ
เกตเกตต้องแม็กเอาไปทำอะไรอะนก
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวรู้
ใส่ครับ
มาแล้ว
ออกแหลมจิ้มทุกวันทุกวัน
เอาละครับจังหวะนี้ชาวประมงหาปลา หาปลาในกองไฟ
9-7ฮะนักสู้สัญญายังตั้งกระบวนทัพอยู่
ตั้งอยู่นั่นแหละนอนบ้าง
แอทแทกเฟด
เข้ามา
Final Phase Impact
อือฮึ
จ่าย2 gauge
yes แล้วก็สั่งตีใช่ไหม
ใช่
วิชาดาบ
นั่นแหละ
รับดาบด้วยมือเปล่าจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อันนี้รับของว่ะ ค่อนข้างดูเดือด
จิ้มบุ
จั่ว ชาร์จ จั่ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด attack สามคีย์ผู้เล่น final
แรงชิบหาย แรงชิบหาย
Stand draw
สามทีอย่างนั้นเหรอ
ทำไมกูเครียดอ่ะเครียดสุด กูขอดูมือแล้วมันน่าเครียด
คิดหนัก
มือพี่เหลือกี่ใบ
สามใบ
สามใบครับในสารลับก็มีสามใบ เหมือนมีมือหกใบไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะ
แต่มันต้องจ่ายคอร์สในศาสตร์ลับอะไอ้ตำรานินจา
ที่ไปแคร์อะไรนึกว่ามันก็ไม่มีคอร์สให้จ่ายอยู่แล้ว
อ่ะเจ็บ2ไว้
ไว้เหี้ย
จั่วสอง
จั่วสอง
ทำอะไรไหมทำไหม
การป้องกันมึงมีอะไรบ้างวะ
เออยิงสอง
สามหน่วย
โอ้โห
โอ้ย
จ่าย1 gauge จั่วสอง
เคาน์เตอร์สอง gauge ตัดเวท
โอ้โห
ได้สอง
มีโลกกะโหลก
โอ้ยโอ้ต่างคนต่าง
โอ้ยตัดขนาดนี้
ตัดทุกอย่างเลย
ตัดพี่ตัดน้องดีกว่า อื้อหือตัดกันขนาดนี้
เจ็บจี๊ด
เข้ามา
เจ็บจี๊ดรถปูอัด วิชาแทนกายเอาไม่มี
ไม่ไม่ปล่อยปล่อยปล่อย
อันนี้ gauge สองจบแล้ว
เป็นจั่ว ชาร์จ จั่ว วิชาระเบิดสุรโลกภูมิ
โอ้โหตัดกันเข้าไป ตัดกันเข้าไปอีก
เอาละในนี้เป็นไซส์อะไรนะ
เกมท้ายคำไซส์อะไร
เอาโรได้ double attack attack phase โอเค
เฮ้ยมอบเลย มอบทันที
มันกัน
ใบเดียว
มันกันได้รอบเดียว ใช่
แต่อันนี้มันตีสองทีไงก็ตาย
กูจะบึ้ม item อยู่แล้ว
โอ้โหตัดตัวอย่าง ตัดพี่ตัดน้องอะไรอย่างเงี้ย